เชื่อว่าตอนนี้ในหลายพื้นที่ค่ะทั่วประเทศไทยมีการจัดกิจกรรมค่ะ
ค่ะในขณะนี้นะคะประธานในพิธีได้รับเกียรติจากพลตรีเฉลิมพรคำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อจุดเครื่อง
วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
และละครรวมไปถึงการปรับรูปแบบการแสดงให้ทันสมัย มีการอนุรักษ์และสืบสานการแสดงโขนในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยไม่ให้สูญหายค่ะ
เรียนเชิญสำหรับในส่วนของชุดการ
ซึ่งก็เป็นบทเพลงที่ จะได้ให้ พสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศนะคะได้ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ชาวไทยมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
สะท้อนออกมาเป็นภาพวาดระบายสีนะคะที่สวยสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ผลงานแห่งนี้ผลงานทั้งหมดนี้นะคะก็จะ
ค่ะลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญสำหรับท่านประธานนะคะ
ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานเนี่ยได้ศึกษา เกี่ยวกับพระราชประวัติ และก็พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านอีกด้วยค่ะ
เรียบร้อยนะคะชุด
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงการกักเก็บน้ำนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ
ชุดที่สองเรียบร้อยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญสำหรับชุดที่สามค่ะ
มาเยี่ยมเยียน ไม่ว่าจะเป็นในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่ห่างไกลมากแค่ไหนค่ะ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริชีวิตพอเพียงภายในฟาร์มตัวอย่างในแต่ละพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าดูในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ มีโครงการฟาร์มนะคะที่เห็นมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงโต
ค่ะขณะนี้ในส่วนของการบันทึกภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญสำหรับ
และหลังจากนี้นะคะความตั้งใจของน้องๆเหล่านี้เนี่ยก็ยัง คงในการแนะนำเกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ เสด็จขึ้นครองราชสิริราชสมบัติต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมีในส่วนของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการต่างๆนะคะ ซึ่งนำเสนอโดยมัคคุเทศก์น้อยค่ะ ในด้านของการพัฒนาทางด้านสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ที่ที่ฉันบอกนะคะ โครงการหลายๆโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการการพัฒนาสิ่งแวดล้อม โครงการการพัฒนาโครงการพระราชดำริในส่วนของการพัฒนาด้านอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนา
บ้านทรายขาวโคกเคียนค่ะใกล้ๆกับค่ายจุฬาภรณ์ค่ะท่านตรงนั้นค่ะเวลาเรานั่งมาจากเครื่องบินนะคะ
รายงานถึงโครงการพระราชดำริต่างๆนะคะจากสำนักชลประทานที่ สิบเจ็ดค่ะ ซึ่งก็เป็น
เวลาโค้งอะค่ะก็จะเห็นเห็นประตู
เสด็จในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง บ้านปลักปาค่ะ โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านโคกสตอ โครงการพัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยวบ้านจะมีการปรับปรุงโครงการมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งการปรับปรุงพืชผักต่างๆ หลายๆสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยก็จะได้นำไก่พันธุ์พระราชทานเนี่ยไปมอบให้กับค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ก็เป็นโครงการฟาร์มตัวอย่างพระราชดำริตอนนี้ค่ะ ท่านประธานก็อยู่ที่เองอำเภอสุไหงโปอำเภอสุไหงปาดีค่ะ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สามพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ